อ่าครับผมอ่าวิธีตั้งคลัตช์นะครับอ่าที่พ่อบ้านหรือว่าพี่น้องมือใหม่ถามเข้ามานะครับว่า อาการหมุนแต่ใบซักขณะปั่นหมาดนะครับปกติปั่นหมาดถังจะต้องไปนะครับแต่ทีนี้ตอนปั่นหมาดถังไม่หมุนหมุนแต่ใบซักนะครับอันนี้ ผมจะพามาตั้งคลัตช์นะครับ คลัตช์แบบไหนนะครับ อ่าการตั้งคลัตช์นะครับอ่าเราก็จะต้องตั้งตัวนี้แหละครับอ่าถ้าชุดคลัตช์ชุดเกียร์เป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ายี่ห้อซัมซุง แอล จี ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เป็นคลัตช์แบบนี้นะครับนะครับแกนซักชุดเกียร์แบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งคลัตช์ได้อ่าสาเหตุมาจากว่าเวลาปั่นหมาดหมุนแต่ใบซักถังไม่ไปนะครับ แบบถ้าเป็นอาการแบบนี้มันจะมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ อ่าอาการที่หนึ่งคือน้ำรั่วนะครับน้ำรั่วอ่าแกนซัก อ่ามาถูกใส่สปริงนะครับทำให้สปริงนะครับไม่รัดแกนนะครับอันนี้ก็จะจะเวลาจะปั่นหมาดปุ๊บมันก็จะไปแต่ใบซักนะครับ ถ้าตัวนี้ครับน้ำไม่รั่วแล้วนะครับ เราก็มาตั้งคลัตช์ตัวนี้นะครับอ่าตั้งคลัตช์ตัวนี้ครับอันนี้ครับที่ผมเคยแนะนำไป อ่าคือน็อตเบอร์แปดตัวนี้ครับอ่าให้สังเกตดูดีๆนะครับนะครับถ้ามันห่างจากตัวนี้ไปนะครับเราก็หมุนอ่าหมุนเข้ามานะครับทีนี้ ปัญหาของมันก็คืออ่าถ้าเรามั่นใจว่าเอ้ยไม่ได้เคยได้ทำอะไรให้มันเลยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ใช้มาทุกวันทุกวันแท้ๆวันนี้ หมุนแต่ใบซัก ถังไม่หมุน ปั่นมาแท้ๆ ปกติถังจะต้องหมุนประมาณนี้นะครับ ถึงเราจะไม่ได้ทำมันนะครับอ่านานๆไปนะครับ อ่าสังเกตดูดีครับอ่าไอเหล็กตัวนี้ครับไอเหล็กตัวก้านขาตัวนี้นะครับ อ่ามันจะ มันจะง้างออกไปเองได้นะครับมันจะขยายตัวออกไปได้นะครับสาเหตุมาจากอ่าสังเกตดูดีนะครับอันนี้ก้านเบรกนะครับ อ่าก้านเบรกของเครื่องซักผ้านะครับ อ่าเดนน้ำทิ้งจะต้องดึงตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเดนน้ำจะต้องดึงตัวนี้ พอดึงตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับก้านอันนี้ก้านเบรกนะครับ ก้านเบรกก็จะมา มาดันปลายเนี่ยครับมามามาดันปลายปลายเหล็กตัวนี้ครับน็อตเบอร์แปดตัวนี้ครับเนี่ยครับอ่ามันจะดันแบบนี้เลยอ่าเห็นไหมครับมันจะมาดันกันนะครับดันกัน ดันไปนานๆครับปุ๊บไอ้เหล็กตัวนี้ครับอ่ามันง้างออกมาได้ครับง้างออกมาได้ ทำให้องศาของตัวนี้ครับมันไม่ได้ขนาดนะครับ พอมันไม่ได้ขนาด เวลาเดนน้ำทิ้งดึงตัวนี้นะครับอ่าดึงตัวนี้ปุ๊บอ่าปลายคลัตช์ก็ออกห่างจากเฟืองคอล่าไม่สนิทนะครับนะครับออกห่างไม่สนิทไม่ได้องศาของมันมันก็เลยทำให้อ่าสปริงยังรัดแกนอยู่อยู่ในกึ่งกึ่งกลางๆของอ่าการซักและปัดหมาดนะครับทีนี้อ่าหลังจากที่อ่า มอเตอร์ทำการหมุนนะครับมันก็จะไปแต่ใบซักอ่า มันก็จะหมุนแต่ใบซักแกนกลางตัวนี้นะครับอ่าถ้าถ้าตัวนี้ครับอ่างัดตัวนี้ออกไปให้ให้ได้เยอะๆนะครับได้ขนาดของมันนะครับ เฟืองคอล่าเอยไอ ก้านเบรกก้านขาตัวนี้ครับก็จะออกห่างพอออกห่างปุ๊บสปริงสองตัวนะครับมันก็สวิงมามารัดแกนนะครับปั่นหมาดได้เลยนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้น เราไม่เคยได้ไปทำอะไรให้มันแล้วต้องหมุนน็อตตัวนี้เข้านะครับอ่าเนี่ยครับเอาเข้ามาให้ชิดเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าการหมุนการปรับระดับนะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าหมุนเข้าไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับ อ่าหมุนเข้ามานะครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับเนี่ยครับ ให้มันมาใกล้ที่สุดเลยนะครับ อย่าอย่าไปยันนะครับ ไม่ถึงไม่ต้องถึงกับยันก็ได้ครับ พอมันใกล้ๆชิดๆสักหน่อยแล้วก็จะโอเค แล้วก็ลองปั่นหมาดดูนะครับ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็หมุนตัวนี้ครับเนี่ยให้เข้ามานะครับ เอาเข้ามาเอาเข้ามาให้ใกล้ๆตัวนี้ครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆตัวก้านเบรกนี่เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าถ้ามันยังห่างไปอยู่ปุ๊บเราก็หมุนเข้ามาอีกนะครับ แล้วอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ทีนี้เราก็หมุนเข้ามาให้มันใกล้ที่สุด หลังจากที่อ่าเดนน้ำทิ้งนะครับอ่าดึงก้านเบรกตัวนี้นะครับ พอดึงก้านเบรกตัวนี้ปุ๊บอ่าก้านเบรกตัวนี้ก็จะมาดัน อ่าปลายน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ก็ จะดันก้านคลัตช์ออกมานะครับเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันห่างเกินไป เราก็หมุนตัวนี้เข้า เข้าทำให้ปลายคลัตช์ตัวนี้ครับอ่าเข้ามาใกล้ๆชิดกับไอ้ก้านเบรกนี่เลยนะครับ ทีนี้เราก็ลองไปกดปัดหมาดดูนะครับอ่าทีนี้ครับแบบนี้เลยครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าถ้าแบบนี้มันห่างไปอยู่นะครับ เอาเข้าอีกก็ได้นะครับเนี่ยครับ อ่าหลังจากที่เดนน้ำทิ้งดึงนะครับดูนะครับ เดนน้ำทิ้งดึงปุ๊บอ่าเห็นไหม อ่าก้านเบรกก็จะมาดัน ปลายน็อตตัวนี้ให้ยันก้านคลัตช์ออก พอก้านคลัตช์ขยับออกไปปุ๊บอ่าปลายคลัตช์ก็จะออกจากเฟืองคอล่าเห็นไหมครับ พอปลายคลัตช์ออกจากเฟืองคอล่าอ่าเฟืองคอล่าตัวนี้มันมีสปริงคอยรัดกันอยู่แล้วนะครับ พอมันมีไอตัวปลายคลัตช์พวกนี้ครับ ยันมันไว้นะครับ มันก็จะหมุนกลับเลย พอมันกลับปุ๊บอ่าสปริงก็จะรัดแกนพร้อมที่จะปั่นหมาดนะครับ แต่ถ้าว่าไอตัวนี้มันห่างเกินไปนะครับนะครับ มันห่างเกินไปสาเหตุมาจากมันใช้งานมานาน อ่าไอเด็กตัวนี้ครับอ่ามันมันมันง้างออกไปได้ผิดตำแหน่งไอปลายตัวนี้ก็จะออกห่างไอตัวนี้ มันก็เลยไม่ได้ตำแหน่งของมันกับไอตัวนี้นะครับอ่าครับนะครับ มันจะมันจะห่างกันออกไปนะครับ ทีนี้ถ้ามันห่างเป็นแบบนั้น หลังจากที่เรากดปัดหมาดแล้วปุ๊บอ้าวมันหมุนแต่ใบซักอ่า ถังในไม่หมุนไอ้ตัวนี้เป็นถังปั่นนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวนี้เป็นเป็นตัวซักอ่าทีนี้ถ้าตัวนี้อ่ามันไม่ balance กันนะครับ มันก็จะไปแต่ใบซักนะครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตั้งคลัตช์นะครับอ่าตั้งคลัตช์หมุนน็อตตัวนี้เข้า มันเข้าปุ๊บนะครับ แล้วก็ลองปั่นหมาดดูพอมันได้ขนาดของมันอ่าแล้วก็มาล็อกน็อตตัวนี้ไว้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเวลาเดนน้ำทิ้งดึงนะครับอ่าเห็นไหมครับไอ้ก้านเบรกตัวนี้ก็จะมาดันแล้วครับดันน็อตเบอร์แปดพอน็อตเบอร์แปดถูกดันนะครับ มันก็จะยกก้านคลัตช์ห่างออกจากเฟืองคอล่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าแต่ถ้ามันห่างไม่สนิทมันไปแค่นี้ แค่นี้มันก็จะอยู่ในลักษณะของการ ซักครึ่งหนึ่งปั่นแห้งครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอ่าตอนปั่นมาถังมันไม่ไปครับ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของการซักอยู่นะครับอ่ามันก็จะเลยไปแต่อ่าใบซักเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราก็ รู้สึกว่ามันห่างเกินไปแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับ เข้ามาเอาปลายของมันมาใกล้กับไอ้ตัวก้านเบรกนี้อ่าอย่าไม่ไม่ต้องถึงกับยันเลยนะครับ เอาพอให้มันใกล้ๆ จากนั้นมาก็ลองปั่นหมาดดูนะครับอ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับง่ายนะครับ อันนี้ก็คือวิธีอ่าตั้งตั้งคลัตช์นั่นแหละครับ ตั้งคลัตช์นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับถ้ามันห่างแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยครับมันห่างเกินไปทีนี้ถ้าเดนน้ำทิ้งดึงมันมันจะปั่นหมาดไม่ได้ไม่ไม่สนิทนะครับอันนี้ถือว่าห่างเกินแล้วนะครับเนี่ยครับ เราต้องหมุนน็อตตัวนี้เข้าไปอีกครับเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นการตั้งคลัตช์เลยครับเนี่ยครับ เราต้องหมุนเข้านะครับอ่าเนี่ยครับ อ่าคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับคลายน็อตล็อกตัวนี้ออกก่อนจากนั้นมาแล้วก็อ่าหมุนตัวนี้เข้าไปให้มันเข้าไปใกล้ๆกับไอ้ตัวก้านเบรกนี่เลยนะครับจากนั้นมาก็มาลองปั่นหมาดนั่นแหละครับเนี่ยครับง่ายดีนะครับ อ่ามันเป็น <laughs> มันมีอยู่สองทางแค่นั้นเองครับ ถ้าน้ำรั่วแกนซักทำให้อ่าสปริงตัวนี้ครับเป็นสนิมมันรัดแกนไม่ดีนะครับมันก็ไปแต่ใบซักได้เหมือนกันแต่ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่รั่วเราก็ต้องมาสังเกตดูตัวนี้นะครับตัวไอ้ตัวนี้ครับเป็นน็อตตั้งคลัตช์นะครับอ่าทำให้ คลัตช์ยกได้ขนาดของมันนะครับพอยกได้ขนาดของมันก็จะปั่นแห้งได้ดีนะครับเนี่ยครับ ถ้าไอ้ตัวนี้มันห่างเกินมาปุ๊บเกินไปปุ๊บนะครับเดนน้ำดึงดึงเท่าไหร่อันนี้ดึงสุดครับ ไอ้ตัวเนี้ยดึงสุดแต่ไอ้นี้ออกไม่สุดนะครับอ่าสมมติว่ามันดึงแบบนี้ครับอ่าเบรกมาเยอะแล้วครับเบรกออกมาเยอะแล้วอ่าแต่ปลายคลัตช์ออกไปแค่นี้เองนะครับมันก็เลยทำให้ เวลาซักเวลาเออเวลาปั่นหมาดมันจะหมุนแต่ใบซักถังไม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตั้งตัวนี้นะครับตั้งตัวนี้นะครับอ่าสำคัญก็อย่าให้ <coughs> ให้ตำแหน่งของพวกนี้ออกจากตำแหน่งได้นะครับเพราะว่าอ่าตัวนี้ครับไอตัวปลายเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไอเหล็กตัวนี้ครับเหล็กตัวนี้จะต้องอ่ามายันกับไอตัวนี้ไว้นะครับไอตัวนี้จะหลุดหลุดออกจากเหล็กตัวนี้ไม่ได้นะครับเหล็กตัวนี้ครับแบนๆนะครับต้องให้ให้มันยันอยู่ตรงนี้พอดีตำแหน่งของเขาจะอยู่ตรงนี้ อ่าหลุดเลยไปทางนี้ก็ไม่ได้อ่า แต่ว่าถ้ามันห่างแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับห่างแบบนี้ก็ไม่ได้ต้องให้มันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเพราะมันจะยันกันไว้ไม่ให้ไปไหนนะครับตัวนี้ครับเขาเป็นตัวตั้งในตัวของเขาเลยนะครับเพื่อการหลุดไปข้างหน้านะครับแต่ถ้ามันถอยหลังขึ้นมาปุ๊บ <coughs> ห่างแบบนี้ อ่าเวลาซักนะครับมันจะซักติดข้างเลยนะครับเวลาซักมันจะซักติดข้างมาด้านปั่นแห้งนี่นะครับถ้าตัวนี้ห่างแบบนี้สาเหตุที่ห่างแบบนี้ได้ก็คือ <coughs> เราอาจจะหมุนน็อตตัวนี้ครับเข้าไปยันก้านเบรกเยอะเกินไปนะครับอ่าหรือว่าไอ้ตัวนี้อ่าไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวล็อกตัวนี้ครับมันฝืดนะครับมันขยับตัวไม่ได้นะครับมันเลยทำให้ไอ้ตัวนี้ค้างนะครับไอ้ตัวนี้ลอยค้างแบบนี้ได้นะครับหรือว่า เฟืองคอล่ากับสปริงมันแห้งมันเลยขยับตัวเข้าหากันยากลำบากมันไม่ลื่นไหลดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมได้ <coughs> อธิบายไปว่า อ่าตัวนี้แห้งนะครับแล้วที่มีพี่น้องถามว่าทีนี้เราจะ <coughs> เราจะอ่าถอดออกมายังไงสำหรับไอตัว เฟืองคอล่าแบบนี้นะครับอ่าบางรุ่นก็จะมีตัวเดียวนะครับ บางรุ่นก็จะมีสองตัวนะครับแต่ทีนี้อ่าวิธีถอดถอดยังไงอ่าผมจะมาถอดให้ดูเลยนะครับอ่า อ่าหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับแล้วก็ออกมาแค่นี้เองนะครับเนี่ยครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกอ่าเฟืองอ่าสปริงไว้เท่านั้นเองครับสปริงอยู่ด้านในนะครับอ่าพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้าน ก็ถอดออกมาได้เลยนะครับนะครับ แล้วก็หาทางงัดออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาได้ครับขยับมันมาออกมาได้นะครับถ้าสปริงมันแห้งนะครับ อ่าสปริงมันแห้งจระบีมันแห้งมันอ่าลื่นไหลไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เอาออกแบบนี้มาเลยนะครับนะครับ อ่าขยับออกมาเลยนะครับดึงออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับทีนี้มันก็จะอยู่ตอนเอาใส่มันก็จะมีล็อกของมันอยู่ต่างหากของใครของมันนะครับอ่าถ้าบางรุ่นก็จะมีเฟืองคอล่าตัวเดียวทีนี้ถ้ามันแห้งนะครับนะครับมันแห้ง เราก็เอาจระบีมาทาใหม่นะครับ <coughs> ถ้ามีจระบีเก่าอยู่นะครับมันจะพากันเหนียวหนืดไปนะครับแล้วก็ล้างจระบีอันเก่าออกก่อนนะครับที่มันแห้งทีนี้เราก็เอาจระบีใหม่เข้ามาใส่นะครับเห็นไหมครับมันจะขยับกันแบบนี้นะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับถ้าขยายมาแบบนี้ปุ๊บอ่าสปริงไม่รัดแกนนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปอ่าถ้าเฟืองคอล่าไม่อ่าไม่สับไอ้ตัวนี้นะครับมันจะขยับเข้ามาแบบนี้เลยครับพอขยับปุ๊บมาแบบนี้มันก็รัดแกนเลยนะครับปั่นแห้งได้นะครับอันนี้ครับวิธีการออกแล้วก็ออกมาแบบนี้นะครับอ่าจระบีเก่าที่เหนียวหนืดเราก็ล้างออกด้วยน้ำมันอ่าซินก็ได้นะครับน้ำมันอะไรก็ได้ทีนี้ เราก็ทาจระบีใหม่เข้าไปแล้วก็ประกอบเข้าไปตามเดิมนะครับนะครับอ่าถ้าตัวนี้มันฝืดนะครับมันฝืดมันติดแน่นนะครับมันทำให้ปลายคลัตช์ไม่ขยับเข้ามาเต็มที่ได้นะครับแล้วก็อ่าอ่าหยอดน้ำมันพวกนี้ครับหยอดน้ำมันพวกนี้ครับอ่าตรงแกนเนี่ยครับให้มันลื่นไหลดีนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะขยับเข้าไปหาเฟืองคอล่าได้สะดวกเวลาซักมันก็จะอ่าหมุนได้รอบอ่าได้ขนาดของเขานะครับแต่สำคัญ <coughs> ต้องดูตัวนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับตัวนี้ครับอ่าเนี่ยครับอย่าให้เลยแกนตัวนี้ลงมาเด็ดขาดเลยนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวก้าน ก้านขาตัวนี้ครับอ่าตัวนี้ครับเขาจะมีไว้ตรงอ่ามาดันตัวนี้ไว้ไม่ให้หลุดไปทางนี้นะครับหรือว่าไม่ให้ห่างแบบแบบนี้นะครับเนี่ยครับถ้าห่างแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่าอ่าพ่อบ้านนะครับอ่าที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับอาการพวกนี้นะครับลองไปทำดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ